มากๆ ทีเด็ดของที่นี่แน่นอนครับ ก็มีการบินเครื่องบินเล็กนะครับ แบบไม่เสียงดังนะครับ แบบไม่เสียงดังนะครับ ว่าเครื่องบินเล็กเนี่ยเขามีการใช้น้ำมัน ถ้าใช้น้ำมันเนี่ยจะมีเสียงค่อนข้างดังนะครับ ถ้าใช้ไฟฟ้าหรือว่าแบตเตอรี่เนี่ยเสียงเบา ไม่รบกวนแน่นอนครับ เพราะว่าที่พักสวนลุงอ๊อดเนี่ยเขามีบริเวณกว้างพอสมควรกว้างมากกว้างมาก ไม่ใช่พอสมควรกว้างมาก แล้วก็เครื่องบินก็จะบินสู่นู่นแหละครับภูเขาที่เห็นอยู่นั่นนะครับ เครื่องบินก็จะบินสู่ภูเขา จะมีทั้งเฮลิคอปเตอร์ จะมีทั้งเครื่องบินแบบปีกนะครับ ก็มีหลาย ๆ อย่างด้วยกัน ผมมาในทริปนี้แล้วแน่นอนครับ ผมจะต้องบันทึกภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอย่างเต็มอิ่มนะครับ แล้วท่านก็ตัดสินใจได้ว่านะครับ เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนะครับ สามารถโทรมาติดต่อได้ สวนลุงอ๊อดได้ทุกวันนะครับ ลุงอ๊อดจะอยู่ตลอดนะครับ ดูแลอย่างเป็นกันเองนะครับ มาพักกันเหมือนบ้านพี่บ้านน้องนะครับ พี่น้องกันญาติกันมาพักกันประมาณนั้นครับวันนี้เป็นเรื่องดีๆที่ Big Ass ได้พามาชมนะครับ มีความสุขจริงๆเลยนำเสนอสิ่งดีๆนะครับ มีประโยชน์บ้าง ประโยชน์น้อยบ้างนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ รู้สึก มีความสุขนะครับ อยู่กับบรรยากาศประมาณ6โมงกว่าๆเย็นสบายๆ แล้วก็ด้านหลังเป็นภูเขานะครับ ด้านนี้ก็เป็นท้องนานะครับ ซึ่งมีต้นข้าวเขียวขจีสวยงามนะครับ และด้านนี้ก็ติดถนนสะดวกสบายในการเดินทาง